ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำไมบ้านท่าฤทธิ์คนจึงขนานนามให้เป็นนิวซีแลนด์น้อยวังม่วงสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่อื่นมี
แพะรับบาป
แพะรับบาป
สระบุรีที่รักดังดวงชีวา
แต่แพะที่นี่
พาสุขสันต์
พาสุขสันต์
นั่นเนื่องเพราะที่บ้านท่าฤทธิ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีอยู่ติดกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่นี่เลี้ยงวัวควายแพะกันมาช้านานยามหน้าแล้งน้ำในเขื่อนลดลงจะเกิดทุ่งหญ้ากว้างขวางแพะที่เลี้ยงไว้จะลงไปกินหญ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวซื้อหญ้าให้แพะกิน
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่มีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านทรงโปรดสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาน้ำลด ก็จึงเกิดเป็นลานหญ้าที่กว้างใหญ่นะครับ
เนี่ยช่วงนี้หน้าแล้งน้ำลดลงไป
ครับแล้วก็ได้มีชาวบ้าน ได้นำฝูงแพะฝูงงัวนะครับไล่มาเลี้ยงในพื้นที่แห่งนี้จึงเกิดเป็นความสวยงามและนักท่องเที่ยวมาเห็น จึงกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวขนานนามว่าที่นี่เป็นนิวซีแลนด์เมืองไทยครับ
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้
แต่ยังไม่มีการโปรโมทอย่างจริงจัง
ปรากฏข่าวแพร่ออกไปคนมากันตรึมทั้งกางเต็นท์นอนพักผ่อนเช็คอินความงามของธรรมชาติ
บางคนหลงมนต์เสน่ห์ถึงขนาดมากางเต็นท์นอนเลย
ใช่ครับ
นะ
จะมี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์แล้วก็ เป็นจุดๆ
พ่อค้าแม่ขายย่านนี้ก็เอานะสินค้าชุมชนและสินค้าอาหารต่างๆมา
ครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของคนในชุมชนบ้านท่าฤทธิ์
บ้านท่าฤทธิ์
ยินดีต้อนรับ ด้วยอาหาร สองอาหาร
ใจ
และสามอาหาร <laughs> อยู่อำเภอพัฒนานิคมลพบุรีเนาะ
ลพบุรีครับ
ติดเขื่อนไหม
ติดเขื่อนฮะติดเขื่อนฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นนะ
ครับฝั่งนู้นจะมีรถไฟลอยน้ำครับฝั่งนู้น
อ่านี่อีกจุดหนึ่งที่เช็คอินได้เห็นบ่อยๆแพะร้องไงฮะ
ครับเช็คอินได้อยู่
แม่
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าธรรมชาติดีมีอยู่เพียงแต่เราจะเติมเต็มตรงไหนให้เด่นขึ้นขอรับ
อนาคตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
จะยิ่งใหญ่กว่านี
จะยิ่งใหญ่กว่านี้
้
มามะคนดีสระบุรีของเราถิ่นนี้เป็นภูมิลำเนาที่พวกเขาอยู่มานานปีไทยยวนก็มีด้วยเนอคนพุทธเนอก็ยังมากมีอุตสาหกรรมเกษตรกรรมทำกันดีดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญมาเยี่ยมมายนแล้วทุกคนจะรักนิวซีแลนด์น้อยบ้านท่าฤทธิ์อำเภอวังม่วงสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้มามะคนดีสระบุรีของเราถิ่นนี้เป็นภูมิลำเนาที่พวกเขาอยู่มา